สวัสดีค่ะ วันนี้ปุ่นแกงส้มขาหมูใส่เผือกกับสับปะรดค่ะ ต้มน้ำเดือดแล้วเราก็ใส่ขาหมูลงไปต้มนะคะ ขาหมูชิ้นใหญ่นะคะ ปุ่นจะเอามาตัดแบ่งต้มใส่เห็ดหอมด้วยค่ะ ก็ใส่เครื่องแกงส้มลงไปนะคะ ก็ใส่เคยค่ะ ปุ่นจะผสมเคยน้ำพริกกับเคยแกงอย่างละครึ่งนะคะ เคี่ยวพอเครื่องแกงกับเคยเข้ากันดีแล้วก็ใส่สับปะรดลงไปค่ะ เคี่ยวสักพักนะคะ ให้น้ำสับปะรดออกมา สับปะรดจะช่วยทำให้หมูนุ่มด้วยค่ะ ตามด้วยเผือกนะคะ ชิ้นพอคำค่ะ แล้วเราก็จะปรุงรสนะคะ ใส่ผงปรุงรสเลยค่ะ น้ำส้มค่ะ ตราบใดที่มีน้ำส้มปุ่นก็จะใช้น้ำส้มแกงตลอดนะคะ น้ำตาลมะพร้าวค่ะ ชิมแล้วยังขาดเค็มนะคะ ปุ่นจะเติมน้ำปลากับซีอิ๊วขาวค่ะ เคี่ยวสักพักนะคะ ประมาณ3 นาทีค่ะ เคี่ยวพอส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันนัวแล้วนะคะ เราก็พร้อมรับประทานได้เลยค่ะ ตักกินได้เลยนะคะ มากินข้าวกันค่ะ วันนี้ปุ่นแกงส้มขาหมูนะคะ ต้มขาหมูเห็ดหอม แล้วก็ยำเปรี้ยวดองค่ะ ยำส้มนาวร้อยค่ะ นอลูกต่อด้วยนะคะ ร้อยแดงเลย นี่ค่ะ หัวเผือกนะคะ เพื่อนลองเอามาแกงส้มแหล่ร้อยค่ะ แกงส้มนะคะ กินคู่กับยำเปรี้ยวเนี่ย เข้ากันมากร้อยแดงออกเลย ก็สดน้ำต้มดับเผ็ดนิดนะคะ ร้อยจริงค่ะ เพื่อลองทำดูนะคะ พบกันใหม่เมนูต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ